ยาเสพติดทางหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ทางพลเอกนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือค่ะหรือว่านบยสสามสิบห้ามีการเปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์ยาเสพติดที่เตรียมที่จะนำเข้าสู่ชายแดนไทย เริ่มมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามีกลุ่มผู้ผลิตค่อนข้างเสรีโดยเฉพาะพื้นที่แหล่งผลิตที่สำคัญเขตรัฐฉานเหนือที่อยู่ติดกับประเทศจีนค่ะโดยขณะนี้มีการผลิตยาเสพติดในปัจจุบันเขานิยมใช้สารสังเคราะห์ในการทำยาเสพติดซึ่งทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และไม่ต้องทำการขนส่งสารตั้งต้นจากต่างประเทศมาแล้วราคายาบ้าหน้าโรงงานนั้นถูกลงมากกว่าปกติด้วยพอสุกลงมากกว่าเดิมเนี่ยก็เลยทำให้มีการผลิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นขณะที่ยาบ้าค่ะเตรียมที่จะเข้ามาอย่างชายแดนไทยเขาพบข้อมูลล่าสุดนะคะกว่า เก้าสิบ ล้านเม็ดส่วนยาไอซ์ค่ะถึง สองพัน กิโลกรัมหรือว่า สอง ตันโดยที่ผ่านมานั้นทางเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจและประชาชนนั้นมีการบูรณาการร่วมกันในการสกัดกั้นยาเสพติดในห้าอำเภอชายแดนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายตอนนี้มีการดำเนินการมาอย่างเข้มข้นและยังพบว่าสามารถจับกุมยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบส่วนที่เหลือค่ะสามารถจับกุมหลังจากที่มีการหลุดลอดเข้ามายังฝั่งในประเทศไทยได้โดยมียาเสพติดที่หายจากวงจรการสกัดกั้นประมาณหนึ่งในสามของการนำเข้าด้วยนะคะ โดยปัจจุบันค่ะมีการสกัดกั้นยาเสพติดค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าสาเหตุสำคัญเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าภูมิประเทศของประเทศไทยส่วนเส้นทางคมนาคมมีความสะดวกสบายแล้วก็มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นทางนี้ก็ยังพบว่าเริ่มมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการนำเข้ามาทางอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายด้วยสำหรับสถิติการจับกุมยาเสพติดของหน่วยงานภายใต้นบยสสามสิบห้าตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสามารถยึดยาบ้าได้กว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเม็ดไอซ์อีก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมส่วนเฮโรอีนค่ะสองร้อยห้าสิบสองกิโลกรัมฟินดิบหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัมจับกุมผู้ต้องหาได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะมีการปะทะกันของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดอีกสามสิบหกครั้งนะคะ